สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางวารุณีบุญเหลือ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านตลาดทุ่งเหียง ขอนำท่านเข้าสู่ VTR การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ขอเชิญท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ดิฉันนางวารุณีบุญเหลือ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านตลาดทุ่งเหียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน สายงานสอน ปัจจุบันสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 จำนวน 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามศักยภาพ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนของผู้เรียนและทำให้ผู้เรียนมีทักษะด้านการคิด มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง นำผลการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ มาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมความเป็นไทย โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ปฏิบัติงาน วิชาการ และงานอื่นๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนผ่านช่องทาง LINE Facebook และโทรศัพท์สื่อสาร ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี โดยนำผลของการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาออกแบบแผนจัดประสบการณ์ พัฒนานวัตกรรม จัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรม ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาสภาพปัญหาของนักเรียน และได้ดำเนินการศึกษาหลักสูตร และหาวิธีการจัดการเรียนรู้ หัวข้อประเด็นท้าทายคือ การแก้ปัญหาพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรของนักเรียน โดยใช้ชุดกิจกรรม เรื่องทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจเรื่องทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ และมีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ตระหนัก และเห็นคุณค่าในการนำทรัพยากรมาใช้ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้า ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ 2/2 ได้จัดทำเอกสารชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน รับผิดชอบกิจกรรมและโครงการต่างๆ ของโรงเรียน เมื่อเสร็จสิ้นโครงการได้รายงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบทันที องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าส่งเสริม สนับสนุน และพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งไม่ต่อต้านการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดความถูกต้องตามกฎหมาย มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ถูกต้อง รวดเร็ว เต็มกำลังความสามารถ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง เป็นธรรม และกล้าแสดงความคิดเห็น หรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและเต็มความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นข้าราชการที่ดี โดยน้อมนำพระบรมราโชวาท หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพมาใช้ในการดำเนินชีวิต ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ ให้ความเท่าเทียมและสร้างโอกาสทางการศึกษา โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ปฏิบัติตนมีวินัยในตนเอง ยอมรับ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคมไทยอย่างเคร่งครัด ดิฉัน นางวารุณีบุญเหลือ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน และขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ